มา Trollstigen Trollstigen เมือง เมือง troll เมืองหิน เดี๋ยวไปดูกันจะเป็นยังไง ทำอย่างกับเด็กน้อยดูทำดูทำเอาถ่ายไป ถ่ายกับเด็กน้อยโอ้ยทำอย่างกับเด็กน้อย น้ำนั้นมันลงมาจากเขา น้ำมันลงมาจากเขาทุกคน นู่นน้ำน้ำน้ำนู่นน้ำอะไรวะ น้ำลงมาจากหิมะนู่น สวยๆเลย สวยๆเลยนะคะ เรื่องของเรื่องแม่นาไม่ค่อยไปไหนได้ไปไหนเด้อขี้เกียจ ไม่ใช่ขี้เกียจแม่นาทำงานขัดส้วมเยอะไปหน่อย อืมสวย อ่ะ ฮะ ล่ะ ไอ้เนี่ยเหรอ เออ มาดูฝรั่งไม่เคยเห็นน้ำตกกูจะบ้าตาย อืม น้ำตกนู่นมันไหลลงไปนู่นทะเลนู่นเลยนะ นู่นปลายทางสวยมาก มาค่ะ กลัวไหม อืมคนเยอะอะทุกคน เยอะตลอดตรงเนี้ย คนเยอะตลอดเลย นี่ <laughs> นี่ โอ้ย
Alisa.
มาถ่ายยากอะทุกคนคนเยอะไง ถ่ายลำบากเหลือเกิน โอ้ยนั่นคือยอดเขา นู่น หิมะยังอยู่นิดหน่อยแต่ไม่หนา
Bilde?
พาวิดีโอ นี่คือโทร Trollstigen ทุกคนเมืองหินเมืองหินของโน เมืองหินของ Norway เมืองหินสวยมากทุกที่สวยทุกที่น่าจะฝรั่งไม่เคยเห็นเนอะน้ำตกน้ำตกนะมันก็มาดูกันไม่เข้าใจแต่ว่าสวย Norway ค่ะ Norway เมืองหิน สวยงาม Waterfall น้ำตกน้ำไหล น้ำลงจากเขาน้ำน้ำมาหิมะ นี่ เป็นน้ำหิมะ ต้องใช้กล้องใหญ่พี่ต้องใช้กล้องใหญ่ น้ำหิมะ อืม ไหลแบบวืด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  คราวนี้เราเดินขึ้นแล้วนะคะทุกคน อันนี้มันจะสั่นหน่อยนะ ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะ สั่นไปเรื่อยๆ เดินขึ้น เดินขึ้น ความสวยงามของเขาอ่ะเนาะทุกคนนะ มันสวย นี่คือ ความสวยของ Norway Norway คือมีอะไรเที่ยวก็ธรรมชาตินั่นเองนะคะ ธรรมชาติของ Norway ที่เราเที่ยวก็คือธรรมชาติของ Norway วิว ทะเล แล้วก็ภูเขา นี่คือ Norway และเขาเรียกว่าธรรมชาติ สวยทุกที่ ป้า ป้าให้คนอ้วนมาปีนเขาทุกคน อือหือ นู่น อ้า ปีนเขามาค่ะทุกคน นู่นเป็นอย่างนั้นนะ ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะคะ เอามาแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ถือ นั่นเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ทุกคนคนก็จะเยอะ ยิ่งวันหยุดในช่วงนี้เขาพักร้อนกันแล้วคนเยอะ อยากปีนจังเลยน้อยลูกสูงๆนั่นน่ะ น่าปีนป่ะ หน้าร้อนแล้วทุกคนก็จะ summer หน้าร้อนกันแล้วนะคะเขาพักร้อนกัน ส่วนแม่นัทคงไม่ไม่ summer ง่ายๆ เพราะแม่นัทต้องขัดส้วมเอาเงิน โอ้ยสวยงาม สวยจังเลย โอ้ยทุกคนดูพูดไม่ได้นะ ถ้าใครไม่เห็นกับตาตัวเองนะคะ มันต้องมาดูด้วยตาตัวเอง มันจะเป็นทางยึกยัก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 เนาะทุกคนเนาะ สวยค่ะ ธรรมชาติ Norway ขนาดหน้าร้อนยังมีน้ำเลย เพราะว่าบนภูเขายังมีหิมะอยู่มันก็จะลงมา แสดงคิดถึงคิดดูสิคะทุกคนถ้าหน้าหนาวน่ะ เออหน้าหนาวหรือว่าหน้าไอช่วงหิมะละลายใหม่ๆมันจะขนาดไหนขึ้นมาไม่ได้นะคะเขาห้ามขึ้น ขึ้นได้เฉพาะหน้าร้อน คือทางที่แม่นัดปีนขึ้นมานะคะ ทุกคน ปีนขึ้นมาจากนู่นทางลงทางนู้นปูมานี่วี นี่มานี่ค่ะมานี่ค่ะมานี่ขึ้นมาเรื่อยยาวเลย ตรงขึ้นไปตรงนู่น สวยงามค่ะ อะไรคะ อะไรคะ ไงล่ะทุกคนนี่คือทางที่ขึ้นมาปีนขึ้นกันมานะ ทางที่ปีนขึ้นกันมาชัดๆกันไปเลย น้ำตรงน้ำตกอุ้ยแม่นัทสั่นกลัวค่ะแม่นัทกลัวแม่นัทสั่น สั่นกว่าความเสียวกระจกตรงนี้ไงเนี่ยกระจกนะเนี่ยกระจกแล้วมันเสียวอะเนาะ เสียวมากดูรถข้างล่างนู่นจิ๊บจิ๊บเองอะค่ะทุกคนรถข้างล่างเล็กมาก เสียว เอา ความสวยงามของ Norway นะคะทุกคน นั่นคือถนนที่แม่นัดมาเมื่อกี้ไง มาจากนู่นยาวมานี่ยาวมานี่ ยาวนี่ไปถ่ายกับกระจกดีกว่าเนาะเห็นหมดเลยค่ะทุกคนสวยมาก ขอบคุณมากนะคะทุกคนอลิสามามาไหม จ้าจ้า เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่ง สวยเหลือเกินเห็นรถคันเล็กๆไหมคะทุกคนคันเล็กๆจิ๊บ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  คันเล็กๆลูกนี่ก็สตีลูกนี่วุ่นวายเหลือเกินนะคะลูกวุ่นวายไม่ให้แม่ถ่ายอืมสวยงาม Trollstigen นะคะทุกคน Norway ค่ะ